สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะมีคนรู้นะครับถ้าเกิดเพราะว่าเราเป็นบิ๊กไบค์กลุ่มแรกที่ขึ้นมานะฮะ นี่ครับชื่อตามนี้เลยนะครับไร่แฟนฉันนะครับ นี่ครับดูให้ดูบรรยากาศซะก่อนนะครับเพื่อน นี่นี่ตอนสายๆนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดมีจุดกางเต็นท์ นะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ มีลานจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ไม่มีไฟฟ้านะครับเพื่อนๆมีห้องน้ำนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่ากลุ่มบิ๊กไบค์เข้ามาทำอะไรกันนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับไปดูกันนะ กลุ่มบิ๊กไบค์เขามาถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ พวกผมเป็นรถกลุ่มบิ๊กไบค์ ทรงสปอร์ตกลุ่มแรกนะฮะน่าจะขึ้นมาที่นี่นะฮะ ดูครับ บรรยากาศนะฮะ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลย ดูความกว้างแล้วก็บรรยากาศชมทิวเขา รอบๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับกว้างมาก นี่ ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ เรียกว่ายังไงอ่ะไม่แออัดนะครับ คือจุดกางเต็นท์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพื่อนกำลังพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยหวังว่าจะเป็น แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองเลยนะครับ ที่ที่จะ สำหรับฤดูกาลที่แห่งการท่องเที่ยวใกล้จะมาถึงนะครับ นี่ มีจุดก่อไฟด้วยนะเพื่อน นี่ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ นี่ครับไร่แฟนฉันนะครับ ค้นหาจุดเช็คอินนี่ยังไม่ขึ้นนะครับ ดูว่าจะมีร้านกาแฟด้วยแต่ร้านวันนี้ไม่เปิดนะครับ นี่ บรรยากาศนะ ให้ดูบรรยากาศ ถ้าเกิดมาตอนเช้านี่น่าจะหมอกเต็มครับเพื่อน นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มองสองข้างทางนี่จะเต็มไปด้วยสีเขียวนะ ก็เสียอาร์ตนะ แล้วก็เสียเมฆนะ เสียเมฆจะคิดสั้นเลยนะ โอเคครับเมฆไป สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ